สวัสดีครับพมสวัสดีพี่น้องฟังไทยซ้ำบายดีพีนน่น้องฟังเล่าเบิร์สุขูสุขคนน้องพี่น้องน้องมนันิมากพบพ่อกับบาหลังพี่น้องเอ้ยทุกคนเลยมาเบิงมาเบิงมาเบิงถนน,นหรือว่าทางด่วนอยู่ในประเทศไทยเด้อพี่น้นองเด้อเจ้ากระเบิงซอยบาลังเนี่เจา้าวายยังอยู่ทั้งทิงนั่นทุกคนเจ้าวายยังนี่แหละทางด่วนของประเทศไทยพี่นอ้องอ๋อ มาตรฐานเกินทุกคนกคนุโดนแรงมาครับผมโอ้ยบักใหไงกุนทั้งลุมนะก็สิเป็นตลาดบ้านนี้บ่าว่าตลาดหรือเ่าาื่อันร้านกับเข่าจะสิมีเบิดทุกคนเ<อ>นี่ยบ้านนี้ก็สิเป็นเซเว่นพี่น้องมาในเซเว่นอีเลเว่นทุกคนปัตตุมมาตรฐานเกินตู้ e t m ตู้เติมเงินฮะด็บ้านเพิ่นมีเบิดป้า อันนี้เป็นธนาคารตู้ธนาคารเดลยทุกคนเด้อคือแบบว่าตูก้กดเงินนัะะ่นแหละนะอันนี้อันนี้ตู้เติมเงินเนี่ยบาลังคิดว่านะออตู้ตู้เงินเดี๋ยวดีทุกคนเนี่ยจักเติมได้ไรล่ะบาลังบ่เคยถือว่าครังร้งแรกในชีวิตในบ้านบาลังมีอยู่ว่ตู้ตู้เงินกับตู้ ATM ีเอ็มสินะเดี๋ยวมื้อนี้บาลังกะมีอ่าโอกาสดีๆจังซี่นะพี่น้องนะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ถนนความสวยงามอยู่ในประเทศไทยบางคนเันกเว่าอยู่ในประเทศไทยว่าเออเป็นตตยานจังสันจังซี่มันมืดจังสันจังซี่เดี๋ยวอบอลังเสิพหาไปเบ่งว่าอยู่ในประเทศไทยมันเป็นตตยานแ้วกามีอ่ามีเงนยังวะเพิ่นฮองมีกองหลอนคือคําเขาว่าอยู่บ่อันนี้เป็นหลานเนี่ยนี่น้นองหลานอาหารเนาะพี่น,อน้องเนาะอ่อคนมาตรฐานมายอดมานี่มานี่มานี่ ไปสิพาจะไปเบิ่งถนนความสวยงามนี่ความสว่างอยู่ในถนนบดเฮายางขามเซเว่นนี่ไปนี่น้อยนึงเซเว่นนี่แทบจะมีทุกที่ตั้งแต่ยางมานี่เห็นซิปเซเว่นเหรอหลายเนี่ยพี่น้องทางยางไปกับเพื่อนก็เห็ดคักไปเลยฮะส่วนอยูุ่้ยอีกแล้วบ่มีนี่แหลย เอา้าก็มาทุกเส้าได้ระบเอายอดทรงน้ำแข็งนั่นซอยนี่เลยเออนี่เด็ขี่รถมานี่นี่เด็นี่เห็นบอนี่ความสาว่างอยู่ในประเทศไทยอันนี้มะไฮะข้อเสายงเป็นปปะทะลุทะลุทะลุสัญญาวิสนโอเออเมื่อนี้ก็คือภาพาเอายอดมาเหรอเ <c oughs> พิ่นมาจากอย่างก็จากจังหวัดนี้ยังก็ฮะระยองเขามาแต่ระยอง<ะ>มัน มาเห็นอยู่นนทบุรีแบบนี้เนาะกับบอเคยเห็นแบบนี้บ่นบ่เออเป็นมาแต่ละยองพี่น้องเป็นอยากเห็นอ้าวมื้อนี้เดือนบ่แจ้งเนาะบ่ย่อนเนาะเช็ดนี้ครับโอ้ทะลุไปร้านนะบอกว่าร้านใดร้านขายติ่มครับบ่อ่าร้านขายติ่มแมนร้านขายติ่มร้านร้านเฮากินเข่านั่นอืมอันนี้กัเข้ามายังเมื่อไหร่จะเอาหุ่จักบอ เห็นบ่เขาจะดจำได้บ่จำบ่ได้ขี่รถมาย่ำมือแรงนะย่ำย่ำชม่วงประมาณเจ็ดแปดโมงเจ็ดโมงครึ่งก็คือบอ,อกขี่มาหนีเห็นบ่ลูกแล้วนะลายใหญ่นตอนห้ามาหอดน่ะอืมเส้นนี่หรอวะห้ามาน่ะ<ด>ห้ามาทรงน้ำแข็งนะลูกค้าก็เส้นนี่ตัวไปหอดหันจะน้อยกับเป็นคลองแล้วก็เป็นถนนใหญ่สี่แถวนี่สีมีแต่หมู่บ้านได้ประโยชน์เลยหมู่บ้านคนมีเงินจะสิ ศูนย์เยาวชนบอกไหมแมนศูนย์เยาวชนไปทางหน้าคุณก็เป็นศูนย์เยาวชนนะว่าอันนี้ก็คือบอก่มาพิสูจน์ให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะมาพิสูจน์ให้พวกแบบว่าว้าในประเทศไทยแบบมีไฟสว่างบ่แล้วก็มันเป็นตาหยานบอกมันไม่ได้เป็นตาหยานเจ้าก็เบิ้งเนี่ยนี่ย่างไปบวกไก่เจ้หน่อยก็มีกองจอนย่างไปบวกไก่มีกองจอนเขาห้องไหมตาถีบแม่นบ่ ตาเทาวดาบอกองพนหอกคนนะสว่างขลีโคตรมาตรฐานเลยอสอนเดสอนเดพี่น้องเลยอยู่ในประเทศไทยพนี้แบบนี้ครับขลีอยากสิบอกว่าถนนอยู่ในประเทศไทยคือสวยงามแท้พี่น้องอยากขอพอนจักเส้นมึง ขอเพิ่นจักเส้นหนึ่งเมื่อเมื่อบ้านเนาะบอยอนเนาะขอเพิ่นเส้นนี้เส้นเดียวนี่ไปให้สวรรค์เขีนี่นพ่อแล้วหอยนะเอราะเขาเป็นเป็นซาดด้วยโอ้ยคำมันขอได้นั่นก็สิขอตัวคำมันขอได้นะแล่ยามาขอบ่ได้นะขันเพิ่นขันเพิ่นให้อยู่แบบโอ้ซาดเนี่ลังเสือมื่อบ้านพอากระชีบเรือบ้ากระชีบแบกใส่บ้าเมื่อกี้พูดแรกคั้นมึงมึงมาส่งก็ได้ย่อยจังได้ บ้างในหมูบ่บ้านบ้านเพิ่นฮะหมู่มบ้านแล้วนี่หมู่สิพา,ามาพิจาจังไอ้ก็มามาถือแะไรพามาเบิง่งถนนความสวยงามอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ความสว่างสวยหมู่บ้านคนรวยแต่สีคนมีเงินจะเห็นบ่หมู่บ้านแต่ละหลังนั่นเจ้าว่าจักรลอยหลังคาเจ้าว่าความใหญ่อโอ้ยก็มีแล้วเนาะ มีเบิดแล้วนะอันนัน้ทนทั้งน้าหนึน่งก็สิเปิดป้อมย้ำเลยฮะจำได้ป้อนนี่จำได้ป้อนเนี่ย <c oughs> จำได้บ่นเนี่ยมาหอดไซนี่ยจำได้บ่นเนี่ยมาอยู่คู่มือคู่เศรา้าขนาดไห้มาผู้เดียวนี่ลงบนน่ะนี่ซึ่เมื่อได้บ่อน,นี่ม่ได้ไกลนะมันก็วนไปวนมาก็บอลเข้าอยู่หะ่ะล <c oughs> ่ะเออนี่มาหอด ล้องนี่นี่รถก็ขึ้นมาอยู่นี่ตอนทำมาส่งเข็งนะจำได้บล่ล่ะและกระเบิ้งนั่นนะ่เบิ้งนั้นถนนทางหนานะคักบ่เจ้าว่านี่ค้องอันนี้คือค้องระบายน้ำอยู่ในหมู่บ้านได้บาลังคิดว่าได้ระบายน้ำเสียเออระบายน้ำเสียหรือว่าเวลาพนตกกันสิเอ้าอันนี้มันก็ตู้ดูน้ำตัวเฮ้ยจะชิมา,าได้จังไหนบอยอด เออจะสิมาเอาไ้จังไรทอตอลงไปผุ่นมันแน่หันมันก็สิปเป็นนันน้าแล้วก็ดูดลงไปใส่คล้องบาดเนี่ยตอออกไปคล้องไง,ง,งบัดนี่อันนี้นี่บาลังบริงยินเสียงนี่คิดว่านัน่นนด้บาลลังคิดว่านะเป็นนันอันนี้เป็นนันเครื่องไฟฟ้า,าบบลลังคิดว่าได้ต้องมีไฟฟ้าต้องเป็นเครื่องไฟฟ้าอยู่แล้วอย่างนี้นะโอ้มาตรฐานเกินทุกคน Oh. มึงแหละทุกคนโอ้ oh. มาตรฐานเกินพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นป้อมได้นี่ข้าจาักนี่ก็คือแบบว่าป้อมแล้วก็ต่อไปผุนผุนผุนเป็นถนนนี่สงสัยบ่สงสัยบ่นี่บ้านเฮามีบ่าเจ้าวเครื่องเท่าไรอันนี้เจ็ดแปดแสนเป็นล้านเท่าไรยังต่ำนั่น เออก็จะมาเบิ่งเนี่นมันบ่มีอันบ่มมีหดเสียงปกตินี่สิมีเสียงเพิ่นสตาร์ทคือเครื่องรถใหญ่นี่เห็นบ่บตอร์รังเห็นอยู่ของป่าๆนะเออมันก็มีแล้วแต่นี่เงียบกิ๊บนี่ต้องมีไฟฟ้าเพิ่นใส่ไฟฟ้าเอานี่นี่โอ้ความสงสัยบ้านมอลังนี่บ่มีเด้อทุกคนแบบแนวระบายแบบนี้โอ้ยคักๆๆๆๆักเออ มาตรฐานบาํบารยอดเจ้ว่านเะนี่ายเด้อถ่ายเดอ้อถ่ายไปฝากพี่ฝากน้องบ้านเฮาเพิ่นมีบ่น,นี่นี่ยเนี่อันนี้กับเพิน่นบริป้อยซื้อๆนั่มบริไลซื้อๆทุกคนเพิ่นป่อยทอทั้งลุ่มออโอ้พักบัลุดยอดกวามาตรฐานอยู่ในประเทศไทย มีพูดด่นไอป่าเนากมารังคิดว่ามีป่าพอน,นี่ฮะมีป่าเลยทุกคนเลยโอ้ <S <S แก้วเนี่ยนี่โอ้มีหอตต้นกระทินพี่น้องมีหอตต้นกระทินโอ้ยนี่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 ได้มากระทินไปกินแล้ววานนี้เบิงบ้งเบิงบ้งเบิง้งเบิ้งเบิ้งนี่ได้มากระทินไปกิน ขับเขาแล้วมื้ยนี่เป็นยังไ,ปไ,ปไงประหยัดจาว่าหญ่บ่ไงบ่ไงบ่ไ่บ่โอ้ฮะเจ้าวะทอน,นี่ทอนเดียวนี่ที่ว่าเพิ่นต่อมานอนหนิเ <c> จ <oughs> ้าวะทอรัยเจ้าวะหมื่นสองหมื่นหมดเลยนี่และเครื่องนี่บอให้เบาเนี่ยราคาหนะ โอ้ยมันไล่บอลแล้วมีนี่แล้วทั้งนาก็มีี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอลลังเสีเอากะทิดก่อนทคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บอลลังกาสีเดี๋ยวไปพอกันอีพี่หนาะทวนสำหรับคลิปนี้ก็ข,กขอกล่าคำว่าสวัสดีครับผม